สวัสดีครับ ผมจุนนะครับ ก็ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาการตลาดแล้วก็เป็นเอเจนซี่ความงามนะครับ ก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมความงามทั้งไทยและเกาหลีนะครับ ก็จริงๆจะบอกว่า ปัญหาเส้นผมเป็น เรื่องแรกที่ กังวลเลย เพราะว่าในชีวิตเนี้ย สิ่งที่คิดจะทำศัลยกรรมมีจุดเดียวก็คือเรื่องของเส้นผม เพราะว่าหลักๆเลยปัญหาคือมีปัญหาจากกรรมพันธุ์นะครับ ก็จากตัวคุณพ่อเองก็เลย มองว่าวันหนึ่งเนี่ย เมื่อปัญหามันเริ่มเริ่มชัดเจนมากขึ้นเราก็คงจะต้องแบบจัดการปลูกผมแน่นอนอะไรเงี้ยครับ ก็ ผมว่าน่าจะมีเริ่มสักเลขสามขึ้นไปและก็จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงคือหมายถึงว่าผมด้านหน้ามันจะค่อยๆถอยร่นเข้าไปเนาะแล้วก็มีการเว้าเข้าไปในทั้งสองข้างนะฮะแล้วก็ ยิ่งเวลาผมสั้นอ่าก็จะเห็นว่ามันเฮ้ยลึกเข้าไปมากขึ้นพอไว้ผมยาวก็รู้สึกว่า ตรงนี้มันไม่หนา มันก็จะแบบว่ามันก็ค่อนข้างไม่มีน้ำหนักแล้วก็เซ็ตทรงยากอะไรประมาณนี้จริงๆอยู่ในวงการความงามมาหลายปีนะครับก็ ก็รู้จักคุณหมอหลายท่านเนาะแต่ว่าแต่ละท่านก็จะมีความเชี่ยวชาญแตกต่างกันไปแต่ว่าถ้าในเรื่องปลูกผมเนี่ย ก็ มีท่านนี้แหละที่เราไว้ใจแล้วก็ เป็นท่านที่เชี่ยวชาญในเรื่องผมโดยเฉพาะ
คุณจุนก็จะทำงานที่ต้องพบเจอผู้คนค่อนข้างมาก ดังนั้นเนี่ยเราก็จะคำนึงถึงหน้าที่การงานของคนไข้ด้วย เทคนิคที่เลือกใช้ให้คุณจุนก็จะเป็นเทคนิคซ่อนแผลด้านหลัง เพราะว่ายังต้องไปทำงานไม่สะดวกไถผมทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการซ่อนแผลเพื่อที่จะให้คนไข้สามารถไปทำงานได้เลยในวันรุ่งขึ้นได้ค่ะ
จริงๆรู้สึกโอเคตั้งแต่ช่วงที่ปลูกใหม่ๆเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันในช่วงนั้นเนี่ยแรกๆมันเหมือนกับเรามีกรอบหน้าใหม่แล้วด้วยซ้ำเพราะว่ามันก็คือเหมือนเรามีผมตรงนี้แล้วเนาะอ่ามันก็เหมือนเป็นกรอบหน้าใหม่ถ่ายรูปจะช่วงนั้นก็จะถ่ายรูปก็เยอะหน่อยเพราะว่า รู้สึกกลับมาเด็กขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะย้อนวัยได้ได้ เป็นสิบปีเลยมั้งสงสัย <laughs> คือยังไงคุณทำดีกว่าไม่ทำอ่ะอันนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะยังไงบุคลิกภาพ มันเป็นภาพลักษณ์ของเราเนาะเราก็ไม่ควรปล่อยให้มันแบบ ค่อยๆเสียไปเสียไป ไม่ต้องลังเลแล้วลังเลอะไร มาปลูกเถอะ <laughs>